จีชางอุคเตรียมจัดแฟนมีตติ้งให้ชาวอุคจ๋าในรอบ 6 ปี บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผู้จัด Bangkok International Motor Show งานยักษ์ใหญ่ระดับประเทศมากว่า 44 ปี เตรียมสร้างสรรค์โปรเจกต์สุดพิเศษกรังปรี X Spectrum ประสบการณ์ครบทุกสีสันเพื่อสยายปีกก้าวเข้าสู่วงการธุรกิจ Sport and Entertainment ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 กลยุทธ์ธุรกิจใหม่ของบริษัทค่ะ โดยประเดิมโปรเจกต์แรกต้อนรับสงกรานต์ปีนี้ด้วยการพาพระเอกเกาหลีสุดฮอตจีชางอุคหรืออุกจ๋าชื่อที่แฟนคลับชาวไทยเรียกศิลปิน มาเสิร์ฟถึงที่ให้สาวๆของอุกจ๋าได้หายคิดถึงกัน หลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้มาประเทศไทยนาน 6 ปีค่ะ โดยก่อนหน้านี้หนุ่มจีชางอุคได้ไปตระเวนพบปะเหล่าแฟนคลับมาแล้วหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ซึ่งได้รับการต้อนรับจากแฟนๆ อย่างอบอุ่นจนแน่นฮอลล์ในทุกประเทศที่ไปเยือน ล่าสุดเขาเตรียมกลับมาไทยในงาน 2023 จีชางอุค Fan Meeting Reach You in Bangkok ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา ณ Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ พร้อมเปิดจำหน่ายบัตรในวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา และ www.thaiticketmajor.com บัตรราคา 6,500 5,500 4,500 และ 3,000 บาท พร้อมสิทธิพิเศษที่อุกจ๋าจัดเต็มมาเพื่อแฟนๆชาวไทยได้ใกล้ชิดกันแบบฟินสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นไฮบายทุกที่นั่งและสิทธิพิเศษอีกมากมาย ทั้งเข้าร่วมงานแถลงข่าวโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นและถ่ายภาพ group photo ร่วมกับแฟนๆ ค่ะ งานนี้นอกจากทุกคนจะได้รับประสบการณ์ครบทุกสีสัน และโชว์ต่างๆ และ service แฟนคลับแบบใกล้ชิดที่จีชางอุคเตรียมมอบให้กับแฟนๆ ชาวไทยภายในงานแล้ว ยังมีสิทธิ์ให้ได้ร่วมลุ้นรับรางวัลใหญ่สุดพิเศษ Xpectrumjackpot ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ของวงการที่ผู้จัดเตรียมมอบให้กับแฟนคลับอุกจ๋าโดยเฉพาะอีกด้วยค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นรอลุ้นและติดตามต่อไปได้เลย ผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของกรังปรี Xpectrum ทั้ง Facebook Instagram @GrangPrixSpectrum และ Twitter รับรองงานนี้มีกรี๊ดบอกใบ้นิดนึง ว่าใหญ่สมศักดิ์ศรีเจ้าพ่อ Bangkok International Motor Show จริง ๆ ค่ะ